ความที่เราฝึกทิ้งอกุศลทั้งด้านกายวาจาใจอยู่เรื่อยๆ ก็ทำให้จิตเราเนี่ย ถึงแม้จะเกิดดับแต่ก็ไม่ไม่วนไปในไม่เข้าไปสัมผัสอกุศล และถ้าอกุศลเนี่ย ไม่ถูกเข้าไปสัมผัส โดยแม้เท่าปลายขนทราย โยมมีสิทธิ์ปรินิพพานนะพุทธเจ้าบอกคนคนนี้จะปรินิพพานเห็นนะ ในที่จะทำด้วย อืม นั่นหน้าที่ของเราทำอะไรเราทำต้องทำความเพียรให้จิตอยู่ตรงนี้ หรือถ้าหลุดก็ต้องหลุดไปในกุศลอย่าหลุดไปในอกุศล อกุศลโยมก็ตั้งมาตรฐานไว้ก่อนอกุศลกรรมบทสิบ ต้องไม่แวะเข้าไปหา เป็นอารมณ์ที่ต้องไม่แวะเข้าไปหา ไปหาปุ๊บนี่ก็ต้องใช้ฉันทะ วายามะอุสาหะอุโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า นะเพื่อที่จะดับ อารมณ์นั้นเสียอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอดเนี่ยอกุศลเกิดขึ้นไม่ได้เลย จริงไหมเพราะมันคือกุศลาสี อกุศลจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในนามธรรมสามตัวนี้ ใช่ไหม อ่า เวทนาอันเป็นที่ไม่น่าพอใจ หรือสัญญาสังขารอัน เป็นที่ไม่น่าพอใจนะ เนี่ย เริ่ม เป็นอกุศลที่เกิดขึ้นละ นะ เมื่อเรารีบทิ้งรีบทิ้ง ฝึกละเรื่อยๆแล้วฝึก เวลาหลุดไปให้หลุดไปใน เวทนาที่น่าพอใจเช่นปิติสุข สัญญาสังขาร นะในส่วน เนคขมมะ นะเนคขมมะสังกปะ อัปยาปาทะสังกปะวิหิงสาสังกปะ คือส่วนของเนคขมมะวิตก ใช่ไหม อ่า หรือว่าหลุดไปในสัญญาสังขารที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา นะ อนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญา หรือหลุดไปในอสุภสัญญาอาหาลัยปฏิกูลสัญญาอย่างนี้ เนี่ย โยมก็ยังหลุดไปในกุศล สิ่งที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชาถูกต้องไหม ถ้าโยมหลุดอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาลมหลุดไปอย่างนี้กลับมาลม โยมก็ยังไม่ได้สัมผัสอกุศล <laughs> แล้วก็เลี้ยงตรงนี้ให้ได้เลี้ยงตรงนี้ให้ได้ตลอด ถึงว่าแม้จะหลุดหลุดไป นะ แต่โยมไม่ ไม่เข้าไปสัมผัสอกุศลเท่าปลายขนทรายนะโยมมีสิทธิ์ละ นะมีสิทธิ์แล้วก็ทำเลี้ยงตรงนี้ไป แต่พอมันไปอกุศลปุ๊บเรารู้นะ เราก็ อ่ารีบทิ้งให้ไวที่สุด นะ หลักการเราก็มีแค่นี้ไม่มีอะไร นั้นเมื่อ กุศลาสีของเราเนี่ย มีอยู่ตลอด โดยที่หาอกุศลาสีไม่ได้เลย เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส เราก็มีสิทธิ์ ที่จะปรินิพพานในทิฏฐธรรมละ ก็อยู่ที่ความเพียรแล้วตรงนี้ใช่ไหม อยู่ที่ความเพียร ที่เราเพียรเพียร ตั้งความเพียร รักษา กายคตาสติเอาไว้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่แล้วจะนอนก็ได้ นะ จะนอนก็ได้จะนั่งก็ได้พระองค์บอกภิกขุแม้นอนอยู่เนี่ย นะ แต่เมื่อความครุ่นคิดในทาง กามทางพยาบาททางเดือดแค้นเกิดขึ้นมาภิกขุก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้ ไม่รับเอา สลัดทิ้งไป ถ่ายถอนออก บรรเทาไป ทำให้สิ้นสุดไป จนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้ แม้กำลังนอนอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อความชั่ว เป็นผู้ปรารภความเพียร อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด